สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเคาะกระทะ lifestyle นะคะ วันนี้คุณแม่กับคิตตี้นะคะ ก็จะมา รีวิว cupcake ไปด้วยค่ะ กินไปด้วยเล่าไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อคิตตี้เนี่ยก็อุตส่าห์ค่ะ จะให้ดอกไม้คุณแม่ค่ะ แต่จะให้ธรรมดาไม่ได้นะคะ ดอกไม้ต้องกินได้ด้วยค่ะ จะสวยขนาดไหนมาดูกันเลย ขอบคุณนะคะ Daddy <laughs> นี่คิตตี้ ว้าว you like it? โอเค จริงๆอ่ะมันสวยจนแบบ กินไม่ลงเลยอ่ะ หมายความว่าไม่กล้ากินนะคะทุกคนมันสวยมาก คุณพ่อคิตตี้นะคะ ได้ cupcake มาจาก เพื่อนชาวไต้หวันค่ะ ชาวไต้หวันคนนี้เขาชื่อคุณมิเชลนะคะ เป็นคุณแม่ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปสั่งได้ที่เพจ ไทวันเวค่ะ ตาดามามิให้ยูอ่ะ ชิมแล้ว คิตตี้ก็ชิมไปแล้วนะคะ ของคิตตี้น่าจะเป็นดอกกุหลาบ โอเค นี่ตัวดอกแบบ บีบได้สวยมาก มีไอ้นี่ด้วยเกสรคือสมจริงอะ ตัวครีม butter นะคะ เป็นอะไรที่แบบ หวานอ่อนๆ แล้วก็ตัว เค้กด้านในนะคะ เนื้อ sponge ข้างในเนี่ย เนื้อ butter หอมมาก หอมเนยมากๆ อร่อยเลยอะ เนื้อข้างในอะเหมือนอันนี้เลยอะขนมถ้วยฟูอะเหมือนแป้งขนมถ้วยฟูเลยอะมันเบาๆ มันแบบ soft ๆกินด้วยกันกับ butter ข้างบนคือเยี่ยมเลย perfect ถ้าเป็นวันเกิดอะไรเงี้ยเขาก็รับทำเค้กวันเกิดนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ต้องแบบ pre-order เท่านั้น ค่ะ สืบเนื่องจากว่า มีเพื่อนคุณแม่นะคะ โทรมาถามว่า เฮ้ยเนี่ยตอนนี้คือเขากำลังตั้งท้องนะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงน้องแมวด้วยนะคะ เขาก็เลยสงสัยว่าแมวกับเด็กสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหม หรือถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยจะต้องเอาไปฝากใครเลี้ยงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ คุณแม่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การที่เลี้ยงแมวแล้วก็เลี้ยงลูกไปในเวลาเดียวกันนะคะ ว่ามีอุปสรรคมีข้อดีหรือว่าประโยชน์ยังไงนะคะ แล้วการจัดการของเราเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้เราจะมาแชร์กันค่ะ เราจะพูดเป็นประเด็นประเด็นไปเนาะ ก็คือว่าประเด็นที่1เนี่ยเด็กจะสามารถอยู่ร่วมกับแมวได้ไหม สำหรับนะคะบ้านใครที่ มีคนที่แพ้ขนแมว แพ้น้ำลายแมวอะไรเงี้ย ก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงนะคะ เพราะจะทำให้คนในบ้านเนี่ยเกิดอาการป่วย เราจะรู้สึกไม่แฮปปี้กับการที่มีแมวอยู่ในบ้านเนาะ แต่สำหรับครอบครัวของเรานะคะ การมีแมวเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคนะคะ เพราะที่บ้านไม่มีใครแพ้แมว สิ่งหนึ่งที่เราคำนึงถึงตลอดเวลาคือเรื่องของความสะอาดนะคะ สุขลักษณะอนามัยของแมวนะคะ ว่าเราแยกที่กินที่อึอะไรของแมวไว้เป็นสัดส่วนนะคะ โดยที่ไม่ให้เด็กสามารถที่จะเข้าไปบริเวณที่แมวขับถ่ายได้นะคะนี่ก็คือจะเป็นการป้องกันได้ดีที่สุดเนาะ ที่สำคัญเลยนะคะ วัคซีนต้องฉีดให้ครบตามที่คุณหมอแนะนำ โดยเฉพาะวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะคะ แล้วก็วัคซีนที่ป้องกันโรคในแมวต่างๆเนาะ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ประเด็นที่2 การเลี้ยงแมวต้องระวังอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราต้องแยกบริเวณขับถ่ายของแมวนะคะ เพราะว่าส่วนที่สกปรกมากที่สุดก็คือจะเป็นที่ขับถ่ายนะคะ แต่แมวเนี่ยจะมีลักษณะที่สำคัญอยู่อย่างนึงก็คือ เวลาเขาขับถ่ายนะคะ เขาจะขับถ่ายเป็นที่ค่ะ โดยที่เราก็จะมีการเตรียมกระบะทรายแล้วก็ทรายไว้ให้เขานะคะ เขาอึเสร็จเขาก็จะกลบเนาะเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ หมั่นทำความสะอาดเช็ดถูดูดฝุ่นขนแมวนะคะ บริเวณที่แมวเดินผ่านเพ่นพ่านเนาะ อีกอันนึงก็คือไม่ทิ้งลูกอยู่กับแมวโดยลำพังนะคะ เพราะบางทีเด็กเนี่ยจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเล่นกับแมวแรงไปไหม หรือถ้าเกิด ตีแมวแรงไปเนี่ยแมวมันก็จะมีสัญชาตญาณที่ป้องกันตัวก็คือตะครุบนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะเกิดอันตรายกันมาได้เนาะหมั่นตัดเล็บแมวเป็นประจำค่ะ เล็บแมวนะคะ ก็จะยาวเหมือนเล็บคนเนี่ยค่ะ เราก็พยายามตัดบ่อยๆนะคะ เรามาดูข้อเสียของการเลี้ยงแมวบ้างนะคะ อันแรกเลย เปลืองเงินค่ะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกนะคะ การเลี้ยงแมวก็เหมือนการเลี้ยงลูกหนึ่งคนเนาะ ต้องซื้อทุกอย่าง อาหารแมว ทรายแมว แล้วก็พวกน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ ทำความสะอาดหู แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนอะไรต่างๆ แล้วก็ถ้าแมวบางตัว ถ้าเป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรเงี้ย ก็คือทำหมันนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่ารอบที่เขาจะ ติดสัตว์ แล้วที่สำคัญอีกอันนึงที่เป็นข้อเสียเลยก็คือสำหรับแมวเปอร์เซียที่บ้านเรานะคะ ก็คือ แมวค่อนข้างที่จะขนยาว แล้วก็ขนของมันจะร่วงเยอะมากเลยค่ะ เราต้องหมั่นดูด แล้วก็มันจะติดตามเสื้อผ้าเรา อันนี้ก็เป็นข้อเสียของแมวนะคะ แต่ประโยชน์ของมันก็มีค่ะ คุณผู้ชม ประโยชน์ของการเลี้ยงแมวก็มีนะคะ หนึ่งเลย คลายเหงาค่ะ โดยเฉพาะบ้านไหนนะคะที่ ยังไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราก็จะเหงาใช่ไหม เราก็ต้องเหมือนกับว่ามี <laughs> สัตว์เลี้ยงมาเป็นเพื่อนคู่ใจนั่นเองนะคะ แล้วอันที่สองเลยก็คือสำหรับบ้านไหนที่มีลูกคนเดียวแล้วยังไม่มีพี่น้องให้กับเด็กให้กับลูกๆในบ้านนะคะ ก็คือแมวจะเป็นเพื่อนเล่นที่ดีให้กับลูกเสมอค่ะ เขาสามารถเล่นกันได้ แล้วก็ฝึกให้ลูกเนี่ยรู้จัก แชร์ริ่งนะคะ บางทีเขากินขนมปังแบบของเด็กอะไรเงี้ย เขาก็จะแบ่งให้น้องแมวกินได้บ้างเนาะ แล้วที่สำคัญเลยล่าสุดนะคะ ที่มีการวิจัยของต่างชาตินะคะ ที่เขาบอกว่าเขาทำการวิจัยก็คือ 75% ของเด็กที่อยู่กับแมวนะคะ จะป่วยน้อยกว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงมาแบบไม่มีสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ ในมันไม่อำถ้าในมุมมองของเรานะคะ กับงานวิจัยชิ้นนี้เราก็คิดว่า น่าจะจริงนะคะ เพราะว่าคิตตี้เนี่ยยังไม่เคยป่วยแบบ ป่วยหนักจนถึงขั้น admit แต่จะมีบ้างที่แบบ เป็นหวัดน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยมีไข้บ้างตามผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนอะไรอย่างงี้นะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาสำหรับคุณแม่นะคะ ก็เลี้ยงน้องแมวเปอร์เซียมาเป็นเวลา 3 ปีด้วยกันค่ะ ก็มีตั้งแต่ยังไม่ได้ท้องคิตตี้นะคะ เพราะงั้นเนี่ยแมวจะอยู่ในช่วงเวลาของเรามาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่นะคะ น้องแมวเหมียวของเรานะคะ ไลออนเหมียว สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่เลี้ยงน้องแมวแล้วประสบปัญหาหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยโอเค เลี้ยงได้กับเด็กนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นไอเดียให้กับคนอื่นๆที่เขาอยากจะเลี้ยงแมวแต่มีเด็กนะคะสำหรับวันนี้คิตตี้และคุณแม่ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณแม่ด้วยทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้องไห้ทำไมอ่ะ Do you like it? Okay มันมีเปิดนะคะ one two three นี่ ได้cupcake มาทั้งหมด อุ้ย <laughs> โอเค โอเค ชิวโอ้ชิว อร่อยไหมคะเค้ก cupcake ของมามี ชมก็คือแมวสามารถอยู่กับเด็กได้นะคะ ถ้าแมวสะอาดพอ เย้